3 ปีที่พ่อขับแท็กซี่ผ่านหน้าออฟฟิศลูกทุกวัน ลูกไม่เคยยกมือโบกสักครั้ง พ่อสมหมายอายุ 61 คนขับแท็กซี่ ขับรถมาทั้งชีวิต ตื่นตี 4ออกรถ กลับบ้านเที่ยงคืน เงินทุกบาทที่ได้มา พ่อเก็บส่งลูกสาวเรียน ส่งจนจบปริญญา ได้งานบริษัทใหญ่ พ่อภูมิใจในตัวลูกมาก มากที่สุดในชีวิต และมีสิ่งหนึ่งที่พ่อเก็บไว้ตลอด พวงกุญแจรูปแท็กซี่ พวงกุญแจที่ลูกสาวซื้อให้พ่อวันเกิด ตอนลูกอายุ 10 ขวบ ใช้เงินเก็บทั้งหมดซื้อ พ่อแขวนไว้ในรถไม่เคยเอาออก ลูกสาวชื่อน้องนุ่น ทำงานเป็นพนักงานบัญชี ออฟฟิศอยู่แถวสีลม เพื่อนร่วมงานเป็นคนมีฐานะ แฟนชื่อคุณเจมส์ ลูกเจ้าของบริษัท คุณเจมส์ชอบดูถูกคนอื่น ชอบอวดรวย วันหนึ่ง คุณเจมส์ถามน้องนุ่น พ่อเธอทำอาชีพอะไร ทำไมไม่เคยเห็นมารับ น้องนุ่นเงียบไปนาน แล้วตอบ พ่อทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ ไม่กล้าบอกว่าพ่อขับแท็กซี่ คุณเจมส์พูดต่อ ดีนะ ถ้าพ่อเธอเป็นคนขับรถ คนขับแท็กซี่อะไรแบบนั้น ผมคงรับไม่ได้ ครอบครัวผมมีมาตรฐาน น้องนุ่นยิ้มแห้งๆ ไม่พูดอะไร ตั้งแต่วันนั้น น้องนุ่นหลีกเลี่ยงเรื่องพ่อ งานเลี้ยงบริษัทไม่เคยพาพ่อไป คุณเจมส์ถามหาพ่อ ก็บอกว่า พ่อยุ่งค่ะ พ่อสมหมายขับแท็กซี่ผ่านหน้าออฟฟิศลูกทุกวัน เผื่อลูกจะเห็น เผื่อลูกจะโบกรถ อยากพาลูกกลับบ้าน อยากคุยกับลูกระหว่างทาง แต่ลูกไม่เคยโบก ไม่เคยแม้แต่ยกมือทักทาย บางทีพ่อจอดรถรอหน้าออฟฟิศ รอจนลูกเลิกงาน หวังว่าลูกจะขึ้นรถ แต่ลูกเดินผ่านไป ทำเหมือนไม่เห็น วันหนึ่ง ฝนตกหนักมาก น้องนุ่นยืนรอแท็กซี่หน้าออฟฟิศ ไม่มีร่ม เปียกโชก คุณเจมส์ไม่มารับ พ่อขับผ่านมาพอดี เห็นลูกยืนเปียกฝน รีบจอดรถ นุ่น ลูก ขึ้นมา พ่อไปส่ง น้องนุ่นเหลือบมองพ่อ เห็นคุณเจมส์ขับรถมาถึงพอดี น้องนุ่นหันหลังให้พ่อ วิ่งไปขึ้นรถคุณเจมส์ ทิ้งพ่อไว้กลางฝน ต่อหน้าเพื่อนร่วมงาน พ่อนั่งนิ่งอยู่ในรถ น้ำฝนไหลบนกระจก มองพวงกุญแจรูปแท็กซี่ที่ลูกซื้อให้พ่อ ลูกอายที่พ่อขับแท็กซี่ แต่พ่อไม่เคยอายที่ขับรถส่งลูก หัวใจพ่อแตกสลายมากกว่าครั้งไหนในชีวิต 6 เดือนต่อมา พ่อขับแท็กซี่กลางดึกตามปกติ เกิดอุบัติเหตุกะทันหัน ตำรวจโทรแจ้งน้องนุ่น น้องนุ่นรีบไปโรงพยาบาล แต่ไม่ทัน พ่อไม่อยู่แล้ว ลุงประสิทธิ์เพื่อนขับแท็กซี่ของพ่อโทรมา น้องนุ่น ลุงต้องบอกหนู พ่อหนูขับผ่านออฟฟิศหนูทุกวัน ไม่เคยขาด พ่อเล่าให้ลุงฟังว่า ลูกไม่ยอมขึ้นรถ แต่พ่อไม่เคยโกรธ พ่อบอกว่า ลูกคงอาย พ่อเข้าใจ พ่อแค่อยากเห็นหน้าลูก วันเผาพ่อ มีแท็กซี่มาเต็มวัด คนขับแท็กซี่ทุกคนที่รู้จักพ่อมาร่วมงาน ลุงประสิทธิ์ยื่นของบางอย่างให้น้องนุ่น พวงกุญแจรูปแท็กซี่ พ่อหนูแขวนไว้ในรถตลอด ไม่เคยเอาออก พ่อบอกว่าลูกสาวซื้อให้พ่อตอน 10 ขวบ วันที่รถชน พวงกุญแจอยู่ในมือพ่อ น้องนุ่นกอดพวงกุญแจร้องไห้ ของที่เธอซื้อให้พ่อตอนเด็ก พ่อเก็บไว้ 50 ปี ไม่เคยลืม แต่เธอกลับลืมว่าพ่อเป็นใคร คุณเจมส์ไม่มางาน ฉันไม่ไปงานคนขับแท็กซี่ น้องนุ่นมองหน้าคุณเจมส์แล้วถอดแหรงมั่นออก ถ้าเธอรับพ่อฉันไม่ได้ เธอก็รับฉันไม่ได้ ฉันผิดที่อายพ่อ แต่ฉันจะไม่ผิดซ้ำอีก น้องนุ่นเดินไปที่รูปพ่อ กราบลงสามครั้ง พ่อ ลูกขอโทษ ลูกขอโทษ แต่พ่อไม่ได้ยินแล้ว พ่อขับแท็กซี่ 35 ปี ส่งลูกเรียน 22 ปี ลูกขึ้นแท็กซี่พ่อครั้งสุดท้าย ตอนอายุ 18 ปี อาชีพพ่อแม่ไม่ว่าจะเป็นอะไร ท่านทำเพื่อเราด้วยทุกอย่างที่มี อย่าอายพ่อแม่ เพราะท่านไม่เคยอายที่มีเราเป็นลูก และอย่ารอจนไม่มีโอกาสบอกว่าเราภูมิใจในท่าน